วานเนี่ยนะครับคณะกันมาที่การกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรเดินทางมาศึกษาดูงานหลังจากได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนนะครับกรณีบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับการบุกรุกพื้นที่โบราณสถานเมืองเก่าหัวเขาแดง สิงห์นครน,นะครับโดยมีวัตถุประสงค์อของการมาดูงานเนี่ยเพื่อรับทราบข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับเกี่ยวกับการบังคับใช้กฎหมายกรณีการบุกรุกโบราณสถานนะครับเพื่อให้ส่วนราชการเนี่ยนะครับได้บังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด เอาจริงเอาจังนะครับนายกชายสอสอเดชอิดขาวทองนะครับเมื่อวานเนี่ยก็ได้ชี้แจงนะครับกับคณะกันมาการน,นะครับถึงกรณีที่มีข่าวออกมานะครับแล้วก็เนื้อหาของข่าวเนี่ยนะครับไปเกี่ยวข้องกับ สอสอเด็ดอิดขาวทองอย่างไรเนี่ยนะครับเมื่อวานเนี่ยในที่ประชุมกันมาที่การนายกชายได้ลุกแถลงเรื่องนี้ด้วย้ทยรายการผมไม่ไปฟังคลิปเสียงที่นายกชายแถลงต่อกันมาที่การนะครับเชิญครับท่านผู้่าครับเป็น่ารธานคณะกรมการ น้องข้าราชการน้องนคนข้าวประชุมอีกรบลับท่านครับผมเด็กิขาวฟอ,องมาถึกระเป๋าพิเะะรัตน์ทห,ห้าซึ่งเป็นพื้นที่เกลือเห็นะครับแล้วผมก็เป็นที่สงสัยของบุคคลบางกลุ่มด้วยนะครับมเมื่อกี้ท่น,ะนสสก็ถามว่าดูจากข่าวแล้วเป็น่วงว่าข่าวออกเดทเิอว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมขออนุญาต อีเชนสั้นๆได้สรุปความเข้าใจนะครับผมเนี่ยเพิ่งทราบข่า,ขาวเมื่อวันที่21กุมภาครับพอทราบข่า,ขาวปุ๊บตอนนั้นประชุมสภาอยู่พอโทรหาพี่น้องสื่อมวลชนเลยขอความคุณวิชาญช่วยชูใจแล้วคุณวิชาญก็ส่งข่าสุดผมว่ากำจับคุณวิชาญว่าประคองข่าวให้ดังนุ่งเพื่อกระตุ้นพี่น้องฆารตการที่รับผิดชอบให้เข้มงว,วดกัดขันเรื่องนี้แล้วผมกล่าวว่า ประชุมสภาวันที่26เข้ามาดูที่คนเกิดเหตุด้วยตัวเองนะครับวันที่22มีการประชุมที่ศา,ปาลประชาคมบางเพอสังหวนครโดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานที่ประชุมมีผู้การจังหวัดมีนายอำเภอมีคณะทำงานผมก็ส่งทีมงานผู้ช่วยสสเข้าร่วมประชุมด้วยเพื่อร่วมคิดร่วมแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับวันที่23ผมได้มอบให้ผู้ช่วยสสและคณะ เครื่องที่เร็วนะครับเพราะผมจะมีชุดเครื่องที่เร็วไว้แก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมประจําจังหวัดเวลาโรงงานปล่อยน้ําเสียเนี่ยชุดเครื่องที่เร็วเร็วผมเนี่ยจะไปทันทีเลยนะครับเพื่อเก็บน้ํามาตรวจแล้วเรียกโรงงานมาทำความสะอาดนะครับผมก็เครื่องที่เร็วออกไปตรวจมาโดนไปบินสั่งตัวต้นและส่งรายงานไปที่ผมคือผมอยู่ที่รัฐสภานะครับผมการมาบนที่26จริงๆผมรักพี่น้องประชาชนจำนวนมากว่าจะไปตรวจที่เลย ร่วมกันแต่ในช่วงสองสามวันนั้นมีฝนตกอย่างรุนแรงนะครับมีฟ้ายุมีน้ำท่วมผมก็ไม่ได้ไปในวันนั้นหลังจากนั้นครับมีการโกงข่าวจากบุคคลบางกลุ่มนะครับว่าให้ผมเนี่ย่ยวข้องอากับการพุ่งในครั้งนี้นะครับขข่าวผมก็นั่งทังฟังเพราะเราเป็นผู้แทนเราต้องมีภูมิท่านฐหารมากกว่าคนทั่วไปนะครับคนฟังนั่งอยู่ด้วยความเครียดเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นอีกหนึ่งวันครับจะเข้าสู่เรื่องารากรว่คุณคกรจะติกาว่น,นี้หัวหน้าพักได้เป็นเพื่อนผมนะครับโทรศัพท์มาหาผมบอกว่านายุท์ป,ปักเรื่องหนึ่งเห็นนายุป,ประคองข่าวเรื่องโบราณสถานที่หวัวโซเดงจางหนักเพราะว่า,เ,าเป็นพ่อของเลขาส่วนตัวเขาคือคุณน็อตนั่นะคือความผู้ที่คุณกอณ์บอก ว่าคุณพ่อของคุณยอดด็อกเนี่ยชื่อคุณสมบัติเป็นคนรักษาสภาพแก้วว่าเป็นคนถามทางขึ้นไปหอหลวงคุณเดชนะครับตอนทานนั้นมีคุณอีกคนนึงครับคุณเทพเป็นผู้รับเหมาก็ตกเมารกเรือผมด้ว,วเยเพราผมมองทิ่กอาจ้งางก็เจอสมาผมมาพี่ครับผมเป็นผู้รับเมาครับผมได้ค่าจ้างหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทใช้รถไปโคทำง,งานสิบเอ็ดวัน ผมก็บอกทั้งสามท่านว่าให้ไปแสดงตัวเนหับพนัางานสอบสวนนะครับข้อเจ็อีกอย่างไรเป็นหน้าที่ของพันพักงานสอบสวนนะครับตั่นอือเรื่องที่หนึ่งนะครับทีนี้หลังจากนั้นครับผมผู้สราบและผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนพี่น้องคนสิน่งก็ผุ้ทราบว่าอีกี่อีกจุดหนึ่งนะครับตอนแรกผมรู้จุดเดียวคือหัวแสดงนะครับจดที่สองเขาเข้าไปเงินเข้อยนะครับ คนที่อาความผิดเป็นญาติผมเองนะครับเป็นหลานผมเองผมก็ได้ราว่าคุณต้องไปแสดงคุณต่อพนักงานสอบสวนรับทราบข้อกค่าวหารับผิดชอบต่อการกระทำผิดเพราะว่าคุณจะเป็นญาติผมเป็นญาติใครก็ไม่เดือดร่อนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดกันนะครับจากนั้นผมนัประชุดที่บ้านนะครับเื่งแกญน,นานทับต้นไปทีลกตั้งโหลก็มีผู้ดำเนินคดีทั้งหมดไปร่วมประชุม มีพี่น้องสื่อคนชนเนี่ยไปแบ,บแูชาบานนะครับก<ม>็ถาสาวสุดในอีกที่ผมก็ย e ีแย้มดบก็ผมไม่ได้เกี่ยวข้องเลยถ้าผมเกี่ยวข้องแม้จะตั้งสูตรศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ผมต้องลาออกจากสอสอเลยครับจากนั้นยันรุกมาช้าวันหนึ่งก็มีการออกคิดโนทีผมขนาดหนักผมเข้าไปดูคำเดก็ด่าผมเละเทะเลยว่าเป็นสอสอทำไมชั่วช้าอย่างนี้ พยายามิปัดขอสุงทันด่าวู้สูักดาวูสาว้สูงก็การแก้ปัญาสิ่งว่ลรัประจ,จัญัตว่าผมไปแก้สิ่งว่ารัอไองทำลายสิ่งวล้รัจะเองนะครับที่นี้ผมอยากับเพ็นต้งก็ถามว่าตัวผมเองนั้นเป็นสสปรชาธิปัตยดเขตังาผมได้คะแนนเป็นที่หนึ่งของจังหวัดได้คะแนนที่สองของภาคได้คนที่อยู่เนพื้นที่จะรู้สึกอย่างไรว่าผมเป็นคนนั้น ผมผมเป็นคนปลักดันให้มีคณะกรรมการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมประจำจังหวัดสงขลามีจังหวัดแรกและจังหวัดเดียวในประเทศไทยครับดูแลแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมน้ำเสียรงโคลนทะเลต่างๆที่ม่วงปวดแขนปวดข้อน้ำเกิดต้นน้ำกลางน้ำยันปลายน้ำแล้วถ้าผมมาเสื่อมเสียเรื่องนี้ตัวเองเนี่ยคณะกรรมการผมจะดูดูผมยังไงโรงงานสารังที่ทำทำผิดจะมองผมยังไงนะครับ ไปถึงครอบครัวผมครับลูกสาวผมไปเรียนเพื่อนถามวาพ่อเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยไหนพ่อปราบผู้โรงงานที่ปล่อยน้งเสียหุ่ยน้องนั่นคืออยากที่เห็นว่าความเสียหายมันเกิดมากมายนะครับสุดท้ายผมจําเป็นอย่างยิ่งไม่รู้จะพึ่งใครล้วพึ่งผู้ว่าผู้ว่าเขาดูด้วยนะครับพึ่งทางผู้การผู้ใดกเดูด้วยแต่เกิดหน้านั้นครับผมได้โทรศัพท์ เวลาผมตกไปรแสดงผมก็มองเจอสามาผู้ว่าราชการจังหวัดหลังจากทราบเรื่องใหม่ๆครับบอกว่าท่านต้มเอาจริงเอาจังนะท่านต้องเข้มงวดเข้มขันนะแม้บุคคลคนนั้นจะเป็นญาติผมท่านก็ต้องมารับพินแม้การท่านลงวคนนั้นที่ท่านอิงตรงได้ครับท่านเป็นตัวแทชน์ใดผมตัวนั้นด้วยผกท่านอยากเป็นใจผมเข้มขันนะไม่งั้นท่านตรงเราอยู่ไม่ได้ใครผิดต้องว่าไปตามผิด นะครับท right? for okay, ี่ท่านบอกเป็นตัวอย่างผมเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับผมไม่ได้แก้ไขกับใครทั้งคนที่วิจารณ์ผมเสียหายผมก็ไปฟ้องศาลผมก็ไปฟ้องศาลนะครับไอ้ศาลคืออิทธิพลทางกตัดสินนะครับพแล้วมีคนถามผมว่าทำไมผมไม่เข้าไปพยุติมันอย่างนั้นอาการที่หนึ่งครับผมถูกผมใส่ว่าเกี่ยวข้อง ผมเข้าไปก็ได้จากผูเหญิงทาไ่แปลหลัการเขียนเป็นไปได้สองผมก็ฟ้องคนที่งใ่ร้านผมนะครับผมเข้าไปก็ได้จะเไม่ไปโหลดทางคดีข้อที่สามมีผู้แสดงอนว่าเป็นผู้ทำเอาเสียไยกับกับสถานที่แล้วนะครับอีกผู้รับผิดแล้วผมอยากให้เป็นกระบวนการของกฎหมายเป็นกระบวนการของอายุที่เรานะครับ ก็เลยนำเรียนมาทราบประานนะครับวันนี้ได้พูดอธิบายละเอียดแลวก็ได้แสดงตนอย่างชัดเจนด้วยปก็บผมคุณเลาิกรกับดแล้วกันก็ด้ยปนะครับดนวด้่าน่าจะไม่อยู่แค่นี้นะครับน่าจะมีมากกว่านีโดยที่ไหนผมอยาให้ใช้ที่นะครับ แล้วแต่ระจุด้อาคุณกะทำเอาอไได้ครับในกระำผิดต้องรับผิดถ้าผิดใหญ่กว่าก็ต้องู้โทษหนักกว่านะครับไอ้ที่อยากฝากไปด้วยประการที่3ามเรื่องแบนเวรนันะครับไม่ต้องรอยที่สุดผมอยากฝากว่าการบวรนักโบราณสถานเนี่ยให้สำนันศิลปกรเก็บคิดนะครับและดมความคิดกันแ้ไใกล้ไ ผมว่าสนหมทุกคนครับว่าให้คดีคดีจะได้ทำเลยจะได้ไม่ต้องรื้ทุนไปนะครับเพราะว่าวัาวนนี้ชาวสงขาย,ยังร่วมกันกบดันให้สงขาสูงว่าดูรูนี่ไปเรื่อยหน้าพวกเราต้องรับชนะต,ต่างประเทศนะครับเพื่อผลการให้สงขราสูงมอนดูรูปพวกเราชาวสงขาคาดหวังมากมนะครับเพราะฉะนั้นกิจวัตรยึดสิ่งไปส่วนการโดนหน้าก็ต้องเดนต่อไปนะครับเราต้องร่วกับ